เดี๋ยวนะหมูกรอบ
วันนั้นมาแต่เช้าเกินไม่ได้กิน
อ๋อจำได้แล้วกับพี่คนนั้นใช่ไหม่
ใช อืม น้องแนะนำมาว่าร้านนี้อร่อย เขาบอกเขากินทุกวัน
หมดแล้วจ้าเอาออกมาทอนแล้วค่ะ
ใช่
หนูสั่งแก๊ปกินประจำ
ตอนนี้เวลา
อ๋อตอนนี้ลูกค้าแก๊ปนี่เอง
อันนี้คืออะไรคะหนังหมู
ใช่
หนังหมูค่ะ
ตอนเช้าๆอะสั่งบ่อย
อืมนี่ตับ
คือทุกอย่างตุ๋นนะคะ อย่างนี้เลย
ตำด้วยหมูกรอบอืม
ข้าวผัดหมูกรอบ
วันนั้นน้องสั่งแก๊ปไปให้กินก็เลยมาตามหา มันอร่อย
ตามหากันจนเจอ สุดท้ายและท้ายสุดจริงๆค่ะ
จริง ดูหม้อก่อนเกลี้ยงแล้ว
อืมหอมอ่ะ
อืม น่ากิน
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ค่ะ นี่เราซูมให้ดูใกล้ๆนะหืม เครื่องแบบแน่นมากตับเติบอือหือหมูกรุง นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ก๋วยจั๊บบ้านบึงนะคะ ซอยแถวแถวบ้านบางละมุงนั่นเองค่ะซึ่งเป็นร้านลับที่แบบขายดีมากๆนะทุกคนนี่มาดู เราสั่งเป็นก๋วยจั๊บหมูกรอบมานะใกล้ๆเลย หมูกรอบเขาเรามาช่วงใกล้หมดแล้วนะทุกคนนี่ก็คือ ก็ได้อยู่นี่มีหนังหมูมีอะไรด้วย อันนี้เป็นเกาเหลานะ เกาเหลาหมูกรอบ เดี๋ยวให้ดูอื้อหือความฉ่ำของเขา
บอกเลยว่าน้ำซุปแซ่บมาก
บอกเลยว่าน้ำซุปแซ่บเนาะอร่อย อันนี้เป็น กะเพราหมูสับแล้วก็รวมหมูกรอบใช่ไหม
ใช่ใช่
มันใกล้จะหมดแล้วหมูกรอบเหลือนิดเดียวนะทุกคนดู
ใช่ก็เลยให้เขาแบบว่ารวมใส่หมูสับมาด้วย
ใช่ แล้วร้านเนี้ยอยู่ข้างร้านส้มตำนะเราก็สั่งส้มตำมาคือแบบบอกเลยว่าแซ่บนัวสุดๆเพิ่มเลยนะแต่บุ๋มก็จะแบบเพิ่มเติมความเผ็ดนิดนึง นี่ อะไรอีกน้ำตาล นิดเดียวพอ เพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็คนจ้า บอกเลยว่า แซ่บเอาหมูกรอบด้วยเนาะนี่ อืม ละมุน กรอบฉ่ำๆนี่มีผักด้วย หืมตับหมูแบบละมุนเลย ต้องกินแบบนี้ใช่ไหมเกาเหลา
ใช่กินกับข้าวสวยร้อนๆหอม
อืม ดู เขาสวยแบบร้อน อืม
ๆวันนี้ก็เป็นแบบว่ากะเพราหมูกรอบนะคะอันนี้ผสมกับหมูสับนะคะทุกคน บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดมาก
ใช่ เป็นร้านลับๆแถวบางละมุง
ใช่
อือหือ
อืม
เป็นไง
ข้าวผัดอร่อยจริงๆอันนี้จริงๆอืม
อืม อือหือยกยกโชว์หน่อยอือหืออุ้ยเยอะมากไป
มาค่ะอืม
อือหือ
อืม
อืม
อร่อย
ใครที่อยากมานะคะ อยู่ซอยสว่างฟ้า ซอยสามเนาะแถวแถวโรงพยาบาลบางละมุงค่ะเดี๋ยวใครมาไม่ถูกเดี๋ยวบุ๋มทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ไปแล้วค่ะ